โชคหลังกับต่อไฟสปอร์ตไลท์นัดเพิ่นไว้เพิ่งได้เข้ามาเฮ็ดค่ะเพิ่นก็มาตะลอยเอ็ดพุ่นเด้เพิ่นบอกว่าข่อยเห็นคลิปเจ้าละเอ้ยที่จริงผมสิไปต่ออยู่กรุงเทพพุ่นเด้ไปต่ออยู่ไสนี่ล่ะข่อยก็จำบ่ได้คือกันมันโดนแล้ว <laughs> หัวก็มีเวลามาผ่าคลิปลงให้เพิ่นข้อมูลข่อยก็สิเลื่อนล่างจักหน่อยบอกว่าเฮ็ดนำแถวบ้านบ่อันนี้ปานใดก็เลยว่าสิเข้าไปเฮ็ดกรุงเทพมาพ้อคลิปข่อยก่อนก็เลยมานี่เลยใกล้ๆนี่ล่ะร้อยเอ็ดสารคามบ่ไกลเด้ก็ไกลเติบอยู่เอาไฟนี่ต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้อไอ้ยากผู้ใดบ่ว่างบ่มีเวลานี่บุเจ้าอย่าเฝ้าเข้ามาขี่คันต่ำสองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นล่ะคันมาแล้วติดลูกค้าหน้าร้านนี่ก็จะโดนไปอีกคันมาถึงมือตุข่อยหยุดก็บ่ได้เฮ็ดเด้อบาดเด้นี่อยากให้เดียวมาจอดถิ่มไว้เด้อชินกรสิเลี้ยงเรียบเลี้ยงให้อย่างดีเลยค่ะเพิ่นสิเฮ็ดอันอีหยังเกาะทั่วลิงหรืออีหยังนี่ล่ะไปออกทริปออกเทิบบังสิแหมก็เลยมาจัดแต่งงามๆเป็นโชคใหม่ใส่ไฟใหม่เพิ่มความเกรียงเพิ่มความสว่างเพิ่มความกิ๊บเก๋ของรถพวกนี้เพิ่นก็ซื้อมาแพงอยู่จริงข่อยก็ถามราคาถามหยังมาเบิดแล้วล่ะแต่ว่าข่อยลืมแล้วเพราะว่ามันโดนแม่นสองสามเดือนแล้วติว่าสิมาตัดคลิปให้เพิ่นเปิ้นเวฟหยังก่อเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬเขาเจ้ามีอันกล่องใส่ของทางหลังอีกแล้วก่อนก็เปลี่ยนโชคออกก็ใส่โชคใหม่เข้าไปมีเวลาแล้วก็ใจเย็นๆเพราะว่าสร้างก็ใจเย็นเติบอยู่มันต้องเก็บรายละเอียดเด้ยิ่งต่อไฟนี่ยิ่งโอ้ยอย่างอื่นบ่เท่าใดเนี่ยแต่ว่าต่อไฟนี่ล่ะมันโดนน้ำต่อไฟเพราะว่ารายละเอียดเฮาต้องเก็บให้มันดีแล้วรถลูกค้าก็ต้องบายให้เบาที่สุดยิ่งรถออกมาใหม่ๆเด้อช่วงนี้เจอแต่รถใหม่ๆเลยออกได้อาทิตย์หนึงสองอาทิตย์หรือเดือนหนึงสิแหมขี่ได้พันโลนึงสิแหมเขาเจ้ามาแกะมาหมางนะโอ้ยไปให้เบาที่สุดล่ะว่าเพิ่นไว้ใจมาเฮ็ดนำแล้วเฮาก็ต้องเก็บรายละเอียดให้เพิ่นดีๆนี่ก็บ่ได้เฮ็ดในร้านเด้อยู่มาเฮ็ดอันหม่องลงจอดรถว่าเฮาต้องวางใส่พื้นที่หลายในร้านก็แคบก็น้อยแล้วหม่องจอดรถก็บ่พอรุ่นนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดกาบมาแน่นติ๊กเจ้าก็สิรถแบบว่ากันอิหยังเกาะกันมันดังซุ่มเวฟรุ่นเก่าเนาะเวฟร้อยเวฟร้อยสิบมื้อนี่ที่ไปกาบดังแคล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 งสมัยใหม่มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดกิบล็อกเฮ็ดอิหยังมาอย่างดีบ่ให้มันดิ้นบ่ให้มันดังจุบจิบเล็กน้อยเยอะแยะค่อยถอดค่อยๆมั่งมีความอดทนน่ะในการถอดเป็นหยังเกาะมันมีเดือยล็อกแอนอิงจริงสิตัวนี่ข่อยก็นั่งถ่ายได้อยู่ดอกปังแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนี่ข่อยบ่ได้มาถ่ายคลิปให้ผู้เจ้าแล้วเด้อสิมีแต่คลิปชินกรถ่ายไว้นิดหน่อยไปนั่งบ่ได้แล้วข่อยท้อท้องข่อยเจ็บท้องหลายแต่อยากหามีแต่อยากนอนมีแต่อยากวินค่ะมาต่อไฟก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้เพิ่นถ้าลูกค้าเขามาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจังซี่ลูกค้าก็หาซื้อแนวกินมากินพร้อมโลดหวานต้องใส่เวลานั่งถ่าโดนเติบจักหน่อยอยู่ <laughs> ก็แนะนำให้นัดคิวมาก่อนเด้อมานัดมาแล้วเขามาเลยอาจสิแบบติดลูกค้าหน้าร้านจังซี่อาจสิบ่ได้เฮ็ดง่ายนำเป็นนัดช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสามจังซี่ก็ได้จ้ะมาถามราคาเบิ่งก่อนก็ได้ถึกใจราคาใดกันค่อยเฮ็ดจ้ะกี้สมัยติดใหม่ๆก็บ่ได้เอาแพงดอกร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบมื้อนี้คันติดไฟสปอร์ตไลท์ก็เริ่มต้นสองร้อยต้องเบิ่งว่าเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือเวฟร้อยเวฟหยังสิการแกะกามันต่างกันมันยากทักถามเพจชินกรการช่างเด้อคันทักหาบีบีบ่ค่อยได้ตอบก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งแชทจังซี่แม่จ้ะก็สิตอบกันยากจักหน่อยทักเพจชินกรเลยเพจชินกรการช่างสิได้บอกกับช่างโดยตรงแล้วจังสิรู้เรื่องจ้ะ
เหลือแต่หนึ่งเจอสองเลย
พอบางที่บีก็บ่รู้ราคาบ่รู้รายละเอียดภาคนี่ก็ภาคซ้ำปูซ้ำปุ๋ยไปซื่อๆเด้ต้องข้อมูลลืมอิหยัง ไปสมองสมองไปเบิดแล้วสายไฟก็จะว่าจักเส้นนั่นเกี่ยวกันอยู่ว่าเพิ่นต่อสองดวงแม่นบ่สองดวงหรือสี่ดวงก็ข่อยลืมเบิ่งเมื่อกี้ตอนนี้อยู่ใต้ตะแกรงสองแล้วก็ออกทางข้างอีกสองเป็นสี่ดวง เป็นไฟอันระบบกระพริบหลายๆสีน่ะแหมคือต่อแล้วก็ต้องมาอันเก็บสายให้เพิ่นนำเด้ต้องสายไว้ใจได้ชินกรมันมีทอหุงทอหดจงย่างกี่เกาผามาคุ้มให้อย่างดีใหม่กาบ่เจ้าแทนแน่นอนมันไฟมันเป็นงานละเอียดงานเนียบอยากได้ดีๆใจเย็นๆชินกรจัดให้งามๆเลยจ้ะที่ว่าเพิ่นมาแตะไกลตะร้อยเอ็ดแล้วดีมีอีกผู้หนึงมาแตะสกลตะกาฬสินธุ์มาตาว่าปีก็มีก็ยอมใจเพิ่นคือกันมาบักไกลเด้บอกว่าข่อยเห็นคลิปเจ้าล่ะข่อยก็เลยนำมาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามแล้วก็มาใช้บริการ เปลี่ยนโชคกับบันติสปอร์ตไลท์นี่จักบาทบูบีก็จำบ่ได้แล้วมันโดนเป็นเพิ่นไปออกทริปได้สิบทริปแล้วติข่อยจังได้มาลงคลิปให้เพิ่นคือว่าล่ะอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็นำมาคันเพิ่นถึกใจคือข่อยนั่นล่ะเบิ่งคลิปนี้ร้านใดเนาะกินเป็นตาแซ่บนี่ข่อยก็นำไปหากินคือกันล่ะไกลๆเฮาบ่กินเด้บ่เฮาเห็นใน TikTok นี่เฮานำไปหากินเด้เอาบ่แม่นเรียบร้อยแล้วตินั่นเริ่มได้ขันบาขึ้นแล้วเจ้าอยากให้ออกแบบให้หรือว่าอันออกแบบเองเอาใส่ปุ่มใดแบบใดแจ้งชินกรการช่างได้เลยเดี๋ยวจัดให้แต่งให้จ้ะงานไฟนี่ถนัดเลยล่ะได้เขาทาบ่ผู้เจ้าว่าโอ้ยเหลี่ยมมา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 พุ่นแหละทั่วลิงเขาเจ้าแบบนี้แกงจางปางขี้หินหุงดียามมื้อคืนเปิ้นหยังก่อนมันสิมีไฟสปอร์ตไลท์มันก็สิมีไฟสกระพริบหลายรูปแบบเจ้าใส่แนวกันลมมาพร้อมนี่เอิ้นอีหยังก็เครียดบาอีหยังวะ <laughs> จำบ่ได้เพิ่นก็ทักมาถามอยู่แต่ว่าเพิ่นประกอบมาแล้วไอ้บางตัวเขาก็บ่รู้เด้อเขาก็เว้ามั่วเว้าหยังไปอย่าถือสาข่อยเถอะที่นี่ก็สิเก็บสายไฟเก็บเขารีไว้ในไตเนี่ยล่ะเก็บรายละเอียดแล้วก็เงือกเงือกเบิ่งข้อมันว่ามันโอเคบ่มันบ่ของมันบ่ย่ำเลี้ยวย่ำหยังเนี่ยแล้วก็เช็คข้อเบิ่งว่ามันเงือกได้บ่โอเค ติดหยังก็คือผ่านราคาสองถึงสามร้อย นี่บ่คุ้มค่าแรงเด้เพราะว่ามันใช้เวลาเฮ็ดโดนแต่ก็บ่เป็นหยังได้ตั้งใจว่าสิมาเปิดร้านติดไฟรถเธออยู่ไหนว่าลูกค้าบังคับให้เป็นเอง <laughs> งานไฟชินกรถนัดบ่ใช่ปัญหารถเจ้าของมาบ่แม่นหน่อยคันแล้ว ปั่นรถมาก็สามคันแล้วหรือมามั่งอีกบ่แม่นหน่อยเฮ็ดรถเจ้าของมาก่อนน่ะนะเมื่อใดว่างข่อยสิมาลงอันคลิปร้านสู่เบิ่งแล้วก็อยู่เครื่องมือเขาไปเก็บในร้านพุ่นเป็นไดเขาทาบ่ผู้เจ้าว่าอุ้ยคือคักขอบคุณที่ไว้ใจชินกรการช่างเด้อจ้าเพิ่นก็สิมีอร่อยเอ็ดแล้วขอบคุณหลายๆจ้าเดินทางปลอด